สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อาหารของอาเล็กครับผมวันนี้เราอยู่ที่เมกะบางนาครับผมแต่ว่าวันนี้เล็กไม่ได้มาคนเดียวครับผมเรียกว่าไงดีเรียกว่าเป็น อี พี ที่เล็กอยากจะขอบคุณเทรนเนอร์ที่สอนออกกำลังกายเล็กมาตั้งแต่ หกเจ็ด ปีที่แล้วนะครับผมก็คือพี่เบนซ์นั่นเองแล้ววันนี้เรานัดเขาแต่ว่าเราไม่ได้บอกเขาว่าเราจะพามากินอะไรแต่บอกว่าน่าเป็นแบบอาหารแบบ clean clean แล้วตอนนี้เขามารอแล้วครับผมพี่เบนซ์เทรนเนอร์ครับผม นี่คือท่ายืนรอคนเหรอ
ถูกต้องครับ
อะไรของมันวะ
ผมได้ถอดเสื้อด้วย เอ้ย
ใจเย็นพี่ อันนี้คือพี่เบนซ์ครับผมแล้วก็พี่โอ๊ตฮะเทรนเนอร์ที่
สวัสดีครับ
สอนเล็กอยู่ครับผม ไอ จี ขึ้นหน่อย ไอ จี ขึ้นหน่อยเผื่อมีคนมาเผื่อมีคนมาเรียน
อ่า อันนี้คือเป็นเทรนเนอร์ของน้องอเล็กนะครับ train กันมาประมาณหกปีแล้วแต่ก็วันนี้เราก็ไม่รู้จะมาทำอะไรเนาะ
เดี๋ยวผมพาพี่ไปเลี้ยงข้าวขอบคุณไง clean clean อยู่แล้วพวกเรากินอ่ะพวกเรา
clean clean นะ
clean อยู่แล้ว
นี่ผมอุตส่าห์มากันสองคนนี่ผม clean มากเลยนะเนี่ย
อ๋อนี่ใส่เสื้อขาวมาคิดว่าจะกินเจเหรอ
วันนี้ผมกิน clean ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาพี่เบนไปที่ร้านอาหารที่เราเตรียมไว้เลยไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรอีก
ผมจะอยู่ที่ยิมศูนย์พัฒนาการปูน้อยนะครับยิมผมชื่อ บี เอ็ม จี ยิมนะครับ
เออเดี๋ยวไปคุยกันในร้านเดี๋ยวคุยกัน
อ่าโอเคโอเค
แล้วแล้วคุณมี cheat day บ้างไหม
ผมจะมี cheat สัปดาห์ละครั้งครับ
cheat สัปดาห์ครั้งอาทิตย์นี้ cheat ไปยัง
ผมผมยังไม่ cheat เลย
ต้องขอโทษพี่เบนด้วยจริงๆแล้วคือวันนี้เนี่ยจริงก็อยากจะพาไปกิน clean แหละคอนเทนต์ที่คิดไว้ตอนแรกอยากจะไปพาไปกิน clean แต่พอดีว่าคุณผู้ชมครับพอดีว่าที่ Sukishi เนี่ยเขาทำไลน์บุฟเฟ่อยู่พี่เบนตอนนี้เนี่ยเขามีเทศกาลปูซานซีฟู้ดนี่เห็นป่ะ
อืม
Sukishi สุข Overload all you can eat ปูซานซีฟู้ด
อื ม เดี๋ยวดูมัน clean ตรงไหนเนี่ยดูดิ เป็นหมื่นแคลเลยเนี่ย
วันนี้ผมเลี้ยงขอบคุณไง
อ๋อเดี๋ยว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 
อะ อะไรอะไรอีก
แล้วเราจะไม่แล้วเราในราคาพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหกร้อยหกหกหกเก้าสี่เก้าเก้าเนี่ยเราเล่นได้หมดเลยเหรอ
พันหนึ่งเก้าเก้า พี่เบนซ์เราจะขายทุกอย่างตั้งแต่ช่วงแรกไม่ได้ เดี๋ยวไปขายข้างในเชิญ
ดีดี
ดีดีดี อะไร ทำไม นี่คุณเคืองเหรอ
ก็ดูคุณพาเข้ามาสิคุณหมอจะมากินคีน
โหเล็กพาพี่เบนมาเลี้ยงขอบคุณ หกเจ็ด ปีที่อยู่ด้วยกันมาแล้วให้พาเล็กพาไปกินอกไก่พาไปกินผักก็ไม่ได้ไหมแต่ไม่ต้องห่วงเนี่ยเพราะว่าพี่เบนเคยกิน
อืม โอเค
Sukishi อยู่แล้วใช่ไหม
เคยทานแล้วครับ
ตอนนี้เราตอนนี้เขามีแบบเนี่ย Sukishi สุข Overload กินได้ไม่อั้นเนี่ยคือเราก็เลือกได้พี่เบนก็เลือกได้แล้วตอนนี้เขามีแบบเทศกาลปูซานซีฟู้ดเนี่ย พี่เบนก็เลือกได้พี่เบนก็กินไปดิกินกั้งกินกุ้งกินหอยไปไม่อ้วนไงแต่พวกหมูสามชั้นพวกเนื้อติดมันอ่ะปล่อยเป็นหน้าที่ของเล็กกับพี่โอ๊ต
อืม โอเคเอ้า
แล้วมีหลายราคาเนี่ยเขาก็จะเริ่มตั้งแต่ copper นะครับผม สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า เป็น silver มี gold แล้วก็มีแพลตินัมครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยสิ่งที่เล็กจะเลี้ยงพี่เบนซ์ก็คือแบบ สามเก้าเก้า
ไปกลับ ไปกลับ
อ่ะวันนี้ผมจะเลี้ยงแบบแพลตินัมคือคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าตอนนี้เขามีเทศกาลปูซานซีฟู้ดอยู่นะครับผมที่เด็ดๆของเขาเนี่ยจะมีหอยนางรมนำเข้าจากเกาหลีนะครับผมเป็นเกรดซาชิมิเลยอันนี้มีกั้งผ่าเนยกระเทียมมีทรัฟเฟิลด้วย
อืม
กั้งทรัฟเฟิลก็มีกุ้งแม่น้ำเนยกระเทียมกุ้งแม่น้ำทรัฟเฟิลหอยเชลล์เนยกระเทียมหอยเชลล์ทรัฟเฟิล
เดี๋ยวเราจะกินทั้งหมดนี้เลย
กินทั้งหมดแล้วไม่ได้กินแค่ซีฟู้ดด้วยผมจะกินน้องกินเนื้ออะไรของผมด้วยโฟกาเนี่ย
กินทุกอย่างในราคา
วันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวก
อื ม
โอเคไหมราคาเน็ตแล้วพันสามเองโอเคไหม
เน้นแล้วโอเคมากเลยครับอร่อยมากเลยครับ
ยังไม่ได้กิน
ที่เคยกินมาที่เคยกินมาเคยกินมาแล้วแต่เคยกินแบบแนวแบบแนวราคายังไม่เคยกินแบบนี้
อ๋ออ๋ออ๋อเคยกินเขากินอยู่แล้วเคยกินอยู่แล้วเคยกินอยู่แล้ว อ่า
อ่า
สรุป Sukishi จ้างผมหรือจ้างเขาเนี่ย นี่คือหอยนางรมนำเข้าจากเกาหลีนะครับคุณเบนซ์
อืม
ตัวคุณเนี่ยมีอะไรนำเข้าจากเกาหลีบ้างไหม
เยอะมากครับ
เช่น
จมูกครับ ทางหน้าเลยครับนำเข้าจากเกาหลีเลยครับ
เราก็เล่นตัวเองอ่ะแต่ว่าหอยนางรมเกาหลีนะนี่ก็จะไปแบบกินแบบกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสไตล์ไทยๆนะฮะมีกินคู่กับกิมจิแล้วมีอันนี้เอาไปย่างย่างกับเนย มีมันปู มันปูเนี่ยเขามีอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเขาจะมีมันปูแล้วก็มีเนื้อปูซูไวมาให้ด้วย
อืม
มีกั้งพี่เว้นกั้งซอสทรัฟเฟิลกับเนยไหนลองขอดมทรัฟเฟิลหน่อยทรัฟเฟิลจริงกลิ่นทรัฟเฟิลชัดเจนมากนะฮะแล้วในฝั่งคุณผู้ชมเนี่ยก็จะมีหอยเชลล์มีกุ้งแม่น้ำ เอาเลยพี่เบนเริ่มเลยอยากกินอะไรก่อนเริ่มเลยขนมปังแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวกินคู่หอยเชลล์ไง
อืมงั้นเราก็ต้องย่างหอยเชลล์ก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลยเริ่มเลย
อ่าเดี๋ยว
เล็กอะ research มาละวิธีการกินบุฟเฟ่ให้คุ้ม คุณเบนซ์คุณโอ๊ตคุณรู้หรือเปล่าการกินบุฟเฟ่เนี่ยกินให้คุ้มเนี่ยคุณห้ามอดอาหารมาคนจะชอบแบบเตรียมท้องให้ว่างมากินจะได้แบบซัดเต็มๆนั่นคือผิดครับผมน่าจะทำให้คุณอิ่มเร็วขึ้น ข้อสองห้ามสั่งน้ำหวานๆหรือกินขนมหวานก่อนอันนี้เราไม่กินอยู่แล้วน้ำหวานๆ
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้รู้สึกง่วงและอิ่มถ้าเกิดมีพวกชาร้อนหรือว่าน้ำอุ่นๆอะไรมันจะดีกว่าข้อสามกินผักก่อนหรือว่าแบบพวก appetizer ที่แบบมีรสเปรี้ยวๆนิดนึงเพื่อกระตุ้นต่อมรับรส ทำไมคุณเป็นอะไร
เปล่า
คุณเป็นอะไรอีก
ผมกำลังดูเนยที่มันกำลังย่างบนตัวหอย
ทำไม
เพราะเดี๋ยวผมจะเอาเนยออก
คือเล็กอะ train กับพี่เบนซ์มา หกเจ็ด ปีเล็กไม่เคยเห็นพี่เบนซ์กินอะไรที่มันอ้วนเลยคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยขอทำให้เป็นบุญตาหน่อยกินเนยให้ดูนะกินเนยให้ดูหน่อย
โอเค
มันอร่อยนี่เนยมีทรัฟเฟิลด้วยนะ
อันนี้นะครับเราจะกินเนยด้วย
นี่เขาให้กินขนมปังกระเทียม
อืม
อุ้ยขนมปังเว้ยอุ้ยไม่เคยเห็นพี่เบนกินอะไรนี้มาก่อนน่ะ
อืม อืม
วันนี้วันนี้กินเสร็จไปไหน
ไปฟิตเนสครับ กลิ่นมันหอมหอมจนต้องอยากจะมีชิ้นที่สองนะครับ
ใช้ได้นะ
อืม
อ่านี่เขาแนะนำนะผมหอยเชลล์ซอสทรัฟเฟิลเนี่ยให้กินคู่กับขนมปังเนยกระเทียม อืม หอยยังเด้งอ่ะแล้วกลิ่นทรัฟเฟิลดีมาก หูนี่ตัวใหญ่มากคุณผู้ชมนี่คือแบบ นี่คือแบบ เต็มฝาเต็มฝามากๆ
อืม อืม
อืม ดีมากอ่ะ โอ้ยนี่ดีมากโอ้เอาจริงคุณผู้ชมหอยแบบเนี้ยไปซื้อซูเปอร์ต้องมีตัวหนึ่งแบบเกือบร้อยนะแบบเนี้ยเรียกว่ากินสิบตัวก็คุ้มแล้ว
ใช่
นี่อันนี้เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดตอกไข่ครับผมเป็นไข่ดิบเกรดที่กินดิบได้นะครับผม เอ้ยอันนี้แปลกนะเราไม่เคยเห็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แบบเอามาตอกไข่ใส่อะเราเขาแนะนำนะฮะอันนี้เป็นเนื้อกั้งนะนี่อันนี้เป็นเนื้อกั้งทรัฟเฟิล
เอาเอาเป็นแนวตั้งไง
จิ้มน้ำจิ้มไข่ตอก อ้า อืม ดีอ่ะมันเป็นรสชาติ combination ของรสชาติที่แบบไม่เคยได้รับอ่ะคือคุณผู้ชมเข้าใจไหมแบบเนื้อกั้งให้มันจะแบบเด้งๆกรุบๆนิดนึงจิ้มลงไปในน้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็มีความเปรี้ยวเผ็ดแต่อันนี้มันมีความมันๆของไข่แดงอยู่ด้วยพอรวมกันแล้วแบบเป็นรสชาติที่จะพูดว่างงๆก็ได้แต่อร่อยมากเพราะเราไม่เคยลิ้มรสอะไรแบบนี้มาก่อน
ถูกต้อง
ถูกต้องอะไรคุณชิมแล้วเหรอ
ยัง
<laughs> อันนี้เป็นมันปูนะครับผม คือเล็กอะไปกินอาหารญี่ปุ่นแนวนี้บ่อยนะครับผมเดี๋ยวนี้มันปูเนี่ยเป็นอะไรที่ฮิตมากขายกระดองหนึ่งขายกันแบบหลายร้อยอะ แล้วจริงๆมันปูเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ย่างไว้ก่อนนะเดี๋ยวพอเนื้อมาเอาเนื้อมาจิ้ม
อืม
ตอนเนี้ยจิ้มอันนี้ไปก่อน หืมคุณผู้ชม หืม ดี คุณผู้ชมเอาจริง <laughs> ไอสิ่งที่เราแชร์กันนะวิธีการกินแบบไม่อ้วนวิธีการกินแบบกินยังไงให้เยอะอะพอเจอของกินตรงหน้าวันนี้ลืมหมดเลย นี่เป็นคำสอนจากรายการอาหารของเล็กนะครับผม สติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตและการกินบุฟเฟ่ต์ เราเอาไปจิ้ม
อืม
ตาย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 
ดูปริมาณเนยเนยเต็ม
จริงแล้วนอกจากในเทศกาลปูซานซีฟู้ดเขามีนี่มีกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี อันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เล็กรู้สึกว่าแบบราคานี้เอามาใส่ในบุฟเฟ่จริงๆหรอแล้วสองอย่างนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในแพลตินัมนะคุณผู้ชมสองอย่างนี้อยู่ในโกลโกลก็มีแล้วนะครับผม นี่ สดจริงนะฮะดึงหางมาได้เงี้ยคือต้องสดนะ แล้วคือนอกเหนือจากเทศกาลปูซานซีฟู้ดซูกิชิเขาแบบมีพวกเนื้อพวกหมูอะไรอย่างนี้อยู่แล้วพี่เป็นเคยกินใช่ไหม
อืม เคยกินครับ
ส่วนแต่ว่าของเนื้อที่เป็นของแพลตินัมเนี่ยคือจานนี้ครับผม นี่จะเป็น เนื้อลูกเต๋าสันในเป็นส่วนสันในเนี่ยไม่อ้วนมีเนื้ออันนี้เป็นเนื้อวากิวออสเตรเลีย
อืม
อันนี้เป็นเนื้อส่วนท้องของยู
ส่วนท้อง
เอส มาจาก ยู เอส เอ นะครับผม อันนี้เนี่ยเป็นใบพายออสเตรเลียใบพายนี่เป็นเนื้อส่วนที่นุ่มมากแล้วก็มันน้อย นี่คือเนื้อติดมันชิ้นแรกในรอบ สี่ห้า ปี ของคุณเบนซ์นะครับผม
อืม
อันนี้คำแรกขอจิ้มกับน้ำจิ้มของซูกิชิก่อน
อ
แต่จริงๆเล็กกินซูกิชิมาตั้งแต่เด็กเล็กชอบน้ำจิ้มเขามากเลยนะ
ืม ดูดูลายเนื้ออืม
เอาจริงมันเป็นน้ำจิ้มที่ไม่เหมือนร้านไหนเลยในประเทศไทยอ่ะ
อืม
เป็นไง
มันมันรู้สึกว่าไงวะ
ยังไง
มันดีมาก
มันดีมาก
มันอยากจะต่อชิ้นสองเลยย่างเลย
พวกคุณพวกคุณมีที่คีบนะคีบกันเองได้นะไม่ต้องรอให้ผมทำให้นะผมก็จะกินของผมนะ อันนี้ของผมเป็นวากิวออสเตรเลีย นี่ อันนี้ด้วยความที่เขามีซอสทรัฟเฟิลเลยจะลองชิมแบบไม่จิ้ม
อืมเนื้อลายฉ่ำๆ
อืม อร่อย คือตัวซอสทรัฟเฟิลที่เขาโปะมาให้มันมีกลิ่นทรัฟเฟิลใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วก็มันมีความแบบฉ่ำๆของแบบกินแล้วมันแบบรู้สึกมันเต็มปากอะแต่นี่เขามีนี่ด้วยไข่ดองซีอิ๊วนะฮะ เล็กชอบอะไรพวกนี้มากเลยอะแบบมันดีมากอะ เนี่ยเราตักเนื้อเข้าไปนะฮะ เราก็แบบคีบขึ้นมาพร้อมกับ ไข่ โอ้โห ตุยค่ะ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนะครับคุณผู้ชมเรา train อ่ะเวลาเราไป train อ่ะเราเคยเจอแบบเคยหลงรักลูกค้าไหมเคยหลงรักนักเรียนไหม
ไม่มีอารมณ์นะครับ
เอ้ย เอ้ยเนี่ยมีพิรุธ
แล้ว
มีไหม
เวลาเทรนแล้วมันไม่มี feel ว่าเฮ้ยนักเรียนคนนี้น่ารักเราจะไปหลงรักเขาไม่มีครับ
ไม่มีอ่ะ
อ๋อแล้ววันนั้นวันนั้นพูดกับผมอย่างวันนั้นพูดกับผมอย่าง
พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานนะ
หยอกหยอกหยอกพี่
ที่หนึ่งไฮไลท์ครับคุณผู้ชม อันนี้คือจะบ้าตายเลยอันนี้คือโฟกรานะฮะดูความหนานี่อยู่ในบุฟเฟ่ต์แพลตินัมนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็คงเห็นเล็กเป็นสายกินอยู่แล้วอะแต่ไม่เคยเจอโฟกราในบุฟเฟ่ที่ชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ใหญ่มากคือถ้าเกิดเป็นแบบโฟกราแบบฝรั่งแบบฝรั่งเศสหรืออาหารฝรั่งทั่วไปที่เรากินโฟกราเนี่ยเขาจะมาซอสเบอร์รี่ใช่ไหมครับผมเบอร์รี่อะไรต่างๆหรือว่าถ้าเกิดแบบญี่ปุ่นก็แบบแบบเป็นซอสเทริยากิอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้แบบเกาหลีเขาเสิร์ฟมากับซอสส้มยูจาครับผมเป็นซอสส้มแบบเกาหลีเดี๋ยวเรามาลองดูเลยว่ามันหน้าเขาอันนี้ดี เฮ้ยกลิ่นหอมแบบพี่ลองดมดิ
อืมอืม
ได้กลิ่นปะเนี่ยไม่โควิดเนาะ
อืม
เป็นไง
ยิ่งแบบ ลื่นคอมาก
แปลงชิ้นเลยละกัน ชอบซอสมากเลยอะ
ซอสดีมาก
รู้สึกว่ากินแล้วสดชื่นเลย
Sukishi อร่อยทุกอย่าง ทุกสิ่งอย่าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมนู
อื
ดีหมดทุกเมนูแต่ผมอาจจะกินไม่หมดนะครับ
ม อืม อันนี้จ้างเขาแยกดีไหมฮะ เออนี่เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้เลย
เรื่องไหน
คือพี่เป็นไม่ได้เป็นแค่เทรนเนอร์เมื่อก่อนเรียกว่าเคยเพาะกาย
ใช่ใช่ไม่ก่อนนี้คือแข่งบอดี้บิลเดอร์พวกการแข่งขันเลยนะครับเล่นประกวดแบบทาสีตัวดำๆแล้วก็ขึ้นบนเวทีโชว์กล้ามนี่ครับเล่นมาประมาณเจ็ดปีแปดปีได้ครับ
อืม อืมแต่ใครที่สนใจอยากไป train นะผมก็คือเข้าไปดูใน ไอ จี ได้เลยติ้ง
เข้าไปดูในจีครับติ้งเบนซ์สี่สามสองสองนะครับ
เอออย่างที่บอกนะผมนอกจากของคาวอาหารต่างๆเยอะแยะขนาดนี้นะฮะของหวานก็พรีเมียมไม่แพ้กันคือตอนนี้ถ้าเป็นของแพลตินัมเนี่ยไอติมฮาเกนดาส
อร่อย
อืม
อื
ไอติมอร่อยไหม
ดีมาก
เขาแบรนด์อะไรนะไอติมยี่ห้ออะไรนะ
เป็นดา
อืมของแพงนะปกติสกู๊ปเป็นร้อยนะ
ปกติเราไม่ได้กินยี่ห้อนี้
ปกติเรากินยี่ห้ออะไร
กินจิลโต้มิเนโต้ของมินชนิดา
อ๋ออันนี้อร่อยกว่า
อ่าอันนี้อร่อยกว่า
พี่พี่เบน เราเล่นมิ้นที่ไม่ได้ใจพูดเลยเนี่ยเห็นไหมความในใจของมัน นอกจากไอติมฮาเกนดาสนะครับผมเขามี ช็อกโกแลตฟองดูด้วยอืม อืมก่อนเราจะปิดมื้อวันนี้พี่เบนซ์มีน้ำส้มยูจาให้พี่อยากเราเชียร์กันหน่อยชอนขอบคุณครับวันนี้ที่มา โหสดชื่นมากโหนี่จริงๆถ้าเกิดว่าเทคนิคการกินจุอะถ้าเกิดกินกินอยู่แล้วเริ่มรู้สึกเลี่ยนอะกินอันนี้เข้าไปคำหนึ่งนะกินต่อได้เลยนะใครที่มากินนะฮะอันนี้แบบเคล็ดลับเลยเลย
เดี๋ยว ส้มจูจาเมื่อกี้เขาให้เป็นแบบเสิร์ฟได้ตลอดไหมหรือว่าให้ครั้งเดียว อ๋อให้แก้วเดียว
อ๋อนี่ไงนี่ไงเสิร์ฟได้ครั้งเดียวฮะกะเวลาดีๆที่จะสั่งน้ำส้มยูจาเมื่อกี้แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณ Sukishi ด้วยนะครับผมที่ให้เราได้มาลอง Sukishi สุข Overload ทานได้ไม่อั้นขนาดนี้อย่าลืมนะคุณผู้ชมมีถึงแค่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้เท่านั้นกับเทศกาล BusanSeafood นะครับผมที่ Sukishi Korean Charcoal Grill ทุกสาขานะครับผมคุ้มมากมากจริงๆ confirm โดยอเล็กเทเดตและ
อเล็กเทเดเทรนเนอร์เบนครับ
โอ๊ต บี เอ็ม จี ครับผม
นึกว่าโบ๊ท บี เอ็น เค โอ๊ต บี เอ็น เค สำหรับวันนี้พวกเราก็พอแค่นี้เดี๋ยวให้พี่เป็นปิดรายการให้
แล้ววันนี้นะครับก็ขอขอบคุณผู้ชมรายการนะครับรายการอาหารของอเล็กนะครับแล้วก็พิธีกรคนนี้นะครับพิธีกรสุดหล่อนะครับของเรานะครับตอนนี้มีละครอยู่นะครับคุณคุณอะไรนะ
สำหรับ อนาโบย
คุณอานาโวยอ่าละคร
อนาวิน
คือละครตอนนี้คือสนุกมากนะครับ
เกมพัฒนาเกมพัฒนา
เกมปรารถนานะครับ
เออเออ
จบรายการ สำหรับวันนี้อาหารของอเล็กนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตาม อี พี หน้านะครับว่าใครจะเป็นมาว่าใครจะเป็นเอาใหม่ใหม่ ว่าใครจะมาเป็นแขกรับเชิญนะครับหรือว่าเราจะไปกินที่ไหนนะครับอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้อาหารของอเล็กเลิกกินแล้วจริงจัง ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งอาหารของอเล็กเลิกกินแล้วจริงจัง วันนี้ขอลาไปก่อน
พร้อมกับท่าเบ่งกล้ามหล่อๆของผม
พร้อมกับท่าเบ่งกล้าม
ไม่ถอดไม่ถอดไม่ถอดอยู่ในร้านเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดนด่า เอออาจจะถอดเสื้ออย่างเดียวเลย